ครับ จากที่ได้ฟังท่านอาจารย์มานะครับ ก็มีคำถามจะเรียนสอบถามท่านอาจารย์หนึ่งคำถามนะครับ กรณีที่ท่านอาจารย์ กล่าวช่วงที่ว่าเคยเป็นบุคคลล้มละลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดต่ำสุดของชีวิตนะครับ ก็อยากจะถามเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับ ที่ว่าเมื่อเราถึงจุดต่ำสุดของชีวิตเนี่ย เรามีจุดไหนครับ มีวิธีคิดอย่างไรครับ เพื่อลุกขึ้นมาแล้วก็ ควรจะไปประกอบอาชีพอะไร เพื่อให้อยู่ได้ในสังคมปัจจุบันที่ อยู่กับภาวะวัตถุนิยมครับ มีคำถามเดียวครับ ขอบคุณครับ
คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ เวลาคนโดนความทุกข์เข้าจู่โจมไม่จำเป็นต้องล้มถึงที่สุดในชีวิตก็ได้ อย่าไปเดินถึงจุดที่มันล้มเหลวที่สุด ถ้าใครถึงจุดที่ทุกข์พอแล้ว พอกับมันซะ อย่าไปรอให้มันล่มจมล้มเหลว เวลาแก้มันจะแก้ยาก และไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะแก้ได้ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว เวลาที่อาจารย์ล้มเหลวในวันนั้นอาจารย์นั่งร้องไห้ว่าจะกำลังจะเสียบ้านไปแล้ว บ้านที่ตัวเองรักนักรักหนาตกแต่งประดับประดาสวยงามตามความพอใจของตัวเอง แต่มันเกินกว่าความจำเป็นและเกินกว่าความพอดีที่ตัวเองจะสามารถหามันได้ มันเป็นหนี้พลุงพลังไปหมดแล้วก็จะตกแต่งบ้านเกินกว่ารายได้ที่ตัวเองหาได้ วันหนึ่งอาจารย์ก็ต้องรับผลจากการทำที่ตัวเองไม่สามารถใช้หนี้ใช้สินได้ อาจารย์ร้องไห้ในวันที่อาจารย์โดนยึดบ้าน ร้องไห้แล้วต้องขนของออกจากบ้านทุกชิ้นเพื่อขาย แล้วเอาเงินไปใช้หนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะได้เหลือหนี้น้อยที่สุด เก็บเงินเก็บทองทุกอย่างกินข้าว แม้กระทั่งข้าวไข่ต้มกินเป็นเดือนๆคุกซอสทุกมื้อเพื่อที่จะเก็บเงินใช้หนี้คืนเขาให้ได้ก่อน ไอ้หนี้ที่มันแวดล้อมรอบข้างอาจารย์นะไอ้หนี้ในระบบเนี่ยมันคืนไม่ได้แล้วมันฟ้องล้มละลายไปแล้ว เอาไว้มีค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เอาเงินที่เขาตามทวงเราทุกวันก่อน อาจารย์ยอมอดมื้อกินมื้อ ยอมกินเฉพาะข้าวไข่ต้มคลุกซอส อันนี้เรื่องจริงนะไปถามพนักงานประจำเก่าๆที่อาจารย์เคยทำงานบริษัทเก่าๆว่าอาจารย์กินจริงไหมทุกมื้อจริงๆ จนเจ้าของบริษัทอ่ะเอ็นดูอ่ะ ใช้วิธีการยังไงรู้ไหมคือพาจะไปเลี้ยงข้าว คือพาไปเลี้ยงทั้งบริษัทเลยจุดประสงค์คือให้อาจารย์กินข้าวเขาก็มีเมตตามากอยากให้อาจารย์กินอะไรที่มันเป็นรสชาติแปลกๆบ้างเขาก็ทำหน้าที่เจ้านายได้อย่างดี ในเวลานั้นนะที่อาจารย์โดนยึด แล้วอาจารย์ก็พยายามอาจารย์ทุกข์ร้อนใจมากรู้สึกอับอาย มันอาย มันอายเพราะอะไรรู้ไหมตอนเรามีบ้านเราโชว์หลาเลย โชว์ทุกอย่างเลยเรามีบ้านมีความยิ่งใหญ่อลังการประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เวลาล้มเหลวเราจ่องเลย เราไม่กล้าที่จะโพสต์ความล้มเหลวของตัวเองว่าบ้านกูกำลังจะโดนยึดและใครมาชื่นชมยินดีกับกูหน่อยสิเนี่ยม่านอาจารย์ขายแม้กระทั่งผ้าม่าน ขายแชนเดเลียขายทุกอย่างที่ขายได้ จะขายเหล็กดัดด้วยนะแต่ไม่มีใครซื้อ เชียงกงมันจะซื้อแต่ว่ามันถูกเกินไปกูไม่ขายอะนะ สุดท้ายแล้วอาจารย์ขายทุกอย่างที่จะขายได้เพื่อที่จะปลดหนี้ปลดสินแต่มันปลดไม่หมดหรอกมันเลยมันเลยล้มละลายไงมันมันมันชำระหนี้ไม่หมดไงมันเลยโดนฟ้องล้มละลาย สุดท้ายแล้วเนี่ย เราพยายามทำทุกอย่างแล้วเราก็กลับมานั่งทำใจว่า เริ่มพิจารณาตามธรรมว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วอ่ะเราหมดเนื้อหมดตัวทุกวันนี้จนล้มละลายได้เพราะเราไม่รู้จักพอประมาณในการใช้ชีวิต บวกกับการที่เราเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองด้วยการไปพอใจในคนอื่น ตอบสนองต่อตัวเองในการพอใจในคนอื่นหมายความว่าอะไรเราทำทุกวันเนี่ยเพราะต้องการให้คนอื่นเยินยอสรรเสริญเรา เราต้องการให้ทุกคนชมเราว่าเราประสบความสำเร็จ เราต้องการให้ทุกคนชมเราว่าเก่งจังเลยมีบ้านหลังใหญ่โตมีบ้านสวยงามจังเลยวุ่นรวยจังเลยคนนี้ให้คนอื่นยกย่องปอยกยอปอปั้นเราว่าเราประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองขนาดไหนเป็นโปรไฟล์ของเราทั้งที่ความเป็นจริงคือเรากลับมานั่งนอนร้องไห้ทุกวันเพราะหนี้สินพลุงพลังหาเงินไม่ทันใช้แต่ไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้เลย เราไปทำงานยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนชมเราเป็นเจ้านายที่ดีเป็นผู้บริหารที่ดี ใครที่คบกับเราก็บอกว่าโอ๊ยเรามีเงินใช้ชีวิตบ้านบ้านหรูใครเดินเข้ามาในบ้านเราก็เฮ้ยคบกับคนนี้ต้องมีความมั่นคงแน่เลยแต่ไม่ได้ไปดูเงินหนี้สินเลยว่าหนี้สินเราพลุงพลังขนาดไหน ในวันนั้นอาจารย์ไม่เคยยอมรับตัวเองเลยจนวันหนึ่งเราได้เข้าใจธรรมะเราจึงยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าเออเราตอบสนองต่อความต้องการของเราเพื่อให้คนอื่นยอมรับเราให้ได้ เราจึงขวนขวายเอาทุกอย่างเข้ามาใช่หรือไม่ใช่ตอบตัวเองเลยว่าใช่ แล้วใช่แล้วเรามีความสุขหรือมีความทุกข์ตอบตัวเองตอนนี้สิ เออว่ามีความทุกข์ไหนว่าทำตามความพอใจของชาวบ้านให้ชาวบ้านเยินยอสรรเสริญยกย่องปอปั้นเรา เพื่อให้ตัวเองมีความสุขแต่ทำไมตอนนี้นั่งร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ล่ะตอบตัวเองให้ได้สิสุขกี่โมง ตอบไม่ได้ อาจารย์นั่งเงียบกับตัวเองอะนั่งพิจารณาอยู่เงี้ยนั่งใคร่ครวญตามธรรมอยู่เงี้ยนั่งใคร่ครวญสักพักหนึ่งจึงลุกกลับขึ้นมาได้ว่าเออว่ะเราทำเพื่อคนอื่นชมเชยยนยอเราแต่เราไม่โทษคนอื่นนะเราโทษตัวเราเองว่าเราโง่ ไม่มีความฉลาดเพราะมัวแต่ไปทำตามความพอใจของคนอื่น อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆบางคนเนี่ยจะแต่งงานแต่ไม่พอใจใน เขาเรียกอะไรนะไอ้เงินที่เขาให้เขาเรียกอะไรนะสินสอด เราไม่พอใจในสินสอดที่คนอื่นให้เรา เราเลยไปยืมทองคำสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเพื่อมาวางในงานแต่งงานของตัวเองให้เกิดความสวยหรูคนจะได้มองว่าผัวเรารวย จะได้โอ้อวดได้เพราะพูดไว้เยอะว่าผัวกูสปอร์ตมากเดี๋ยวจะเอาทองเท่านั้นเท่านี้เอาเงินเท่านั้นเท่านี้แม้กระทั่งเงินสดทุกวันนี้ก็ยังหยิบยืมเงินมาจัด งานที่จัดหรูหราฟู่ฟ้าก็ยังหยิบยืมเงินชาวบ้านมาจัด เราเป็นหนี้เป็นสินตั้งแต่ยังไม่เริ่มตั้งครอบครัวด้วยซ้ำเมื่อไปมีชีวิตครอบครัวก็เริ่มต้นในการใช้หนี้ใช้สินไปเพราะตอบสนองต่อครั้งหนึ่งในชีวิตมีงานแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตก็เลยต้องทำให้เต็มที่ เต็มที่เป็นยังไงล่ะก็ทุกข์เต็มที่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วเราทำเพื่อคนอื่นนะทำเพื่อคนอื่นไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยไหนว่าทำเพื่อตัวเองทำไมไม่เห็นมีความสุขเลยล่ะเมื่อจบการแล้วทำไมกลับมานั่งมีความทุกข์ บางครอบครัวทะเลาะกันสามีภรรยาครับทะเลาะกันด้วยเงินสินสอดจนแยกกันอย่าล้าอย่าอย่าล้าอะไรนะอย่าล้ากันไปก็มีตั้งตั้งเยอะตั้งแยะ เราก็เห็นในรายการโหนกระแสตั้งมีเยอะแยะที่ไปนั่งทะเลาะกันเรื่องสินสอดที่ผู้ชายไม่มาแต่งงานเพราะไม่มีเงินมาตั้งเยอะแยะมากมาย นั่นมันคือความสุขหรือความทุกข์ทุกข์ทั้งนั้นแล้วทำไปเพื่ออะไรอ๋อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเอง พอหรือยังต่อการตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองจนล่มจมล้มเหลว อาจารย์พิจารณาแบบนี้อาจารย์ตอบคำในใจเลยว่ากูพอแล้ว นับจากบัดนี้เป็นต้นไปจะไม่ตอบสนองต่อความต้องการของใครและจะไม่เป็นหนี้สินอีกต่อไปนับจากวันนี้มีแต่จะขวนขวายใช้หนี้เขาให้หมด หมดเมื่อไหร่พ้นจากความทุกข์เมื่อนั้น ในวันนั้นอาจารย์เลยตัดสินใจเริ่มต้นในการขวนขวายในการหาเงินหาทองเริ่มต้นในการฝึกอบรมตัวเองในการกลับมาปฏิบัติธรรมเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงกลับมาปฏิบัติธรรมเริ่มเฉยๆนะเพราะว่าตัวเองเจอความทุกข์เรื่องนี้แหละเลยเริ่มกลับไปศึกษาตำราแล้วก็เริ่มปฏิบัติตามหลักคำสอนเริ่มไปฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวใหม่แล้วเริ่มต้นในการฝึกปฏิบัติแต่ก็ลังเหยาะหลอกแรงๆอยู่ยังขวนขวายทำบ้างไม่ทำบ้าง จนไปป่วยเป็นโควิดอย่างที่เล่าให้ฟังก็ลุกขึ้นมาเพราะเห็นความตายเลยรีบเร่งในการทำความเพียรจนตัวเองเข้าใจหลักธรรมะพระพุทธเจ้าได้ ทีนี้ตัวเองก็มีความสุขในการทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจนปลดหนี้ปลดสินตัวอย่างได้ อาจารย์พูดกับคนทุกคนในทุกๆที่ที่ไปบรรยายว่าให้ยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง เมื่อยอมรับความจริงได้ความสุขจะดีดตัวขึ้นทันทีวันนั้นอาจารย์แค่ยอมรับความจริงว่าบ้านจะเสียจากเราไปแล้วความอับอายขายขี้หน้าที่เกิดขึ้นเป็นแต่เพียงสมมุติยอมรับการกระทำมันซะ เราเคยอวดมากวันนี้ต้องสูญเสียไปยอมรับความอับอายนี้ซะ แล้ว ก้มหน้ายอมรับมันทำใจกับมันแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองวันหนึ่งข้างหน้าเราจะกลับมามีชื่อเสียงเยินยอใหม่ได้แต่เราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน เราจะไม่สนใจกับชื่อเสียงเยินทอเราจะไม่สนใจกับการยกยอปอปั้นเราจะไม่สนใจกับความอับอายที่มีคนดูถูกเหยียดหยามว่าเราล่มจมล้มเหลว วันหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้หรือจะประสบความสำเร็จไม่ได้แต่วันนี้ฉันขอเดินออกจากความทุกข์ตรงนี้ก่อน นั่นแหละจะลุกขึ้นยืนในวันนั้นแล้วไม่มีความทุกข์ เพราะเราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าในวันนั้น แล้วเริ่มต้นในการขวนขวายทิ้งอารมณ์ทิ้งอารมณ์ทิ้งอารมณ์ตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าจนเราประสบความสำเร็จ ด้วยการ ปลดคดีล้มละลายได้ สร้างเหตุอาชีพอาจารย์ตอบให้ไม่ได้เพราะแต่ละคนมีความสามารถทักษะสภาพวิทยาการความรู้แต่ละคนต่างกันให้ทำตามกำลังที่ตัวเองสามารถทำได้ให้หาเลี้ยงชีพของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อาจารย์เดินออกจากอาชีพหมอดูทั้งที่หาเงินได้เยอะแต่อาจารย์ยอมตัดมันออกในขณะนั้นทั้งที่ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะไปหางานที่ไหนทำเคว้งไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ปฏิบัติธรรมอยู่ต่อไปอาจารย์คิดอยู่อย่างเดียวว่าถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตยืนตรงต่อธรรมเดินออกจากความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องชีวิตต้องดีขึ้นเพราะเราเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว่าเมื่อเดินตามพระองค์เราจะไม่หลงทาง เมื่อเดินตามพระองค์เราจะไม่ล่มจมล้มเหลวจะมีแต่เจริญท่าเดียว อาจารย์เชื่อแบบนั้นมั่นใจแบบนั้นศรัทธาแบบนั้นอาจารย์จึงเดินตรงตามธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าพูดยังไงอาจารย์ทำแบบนั้น จนวันนั้นจนเดินมาสู่จุดวันนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้นี่แหละคือความสุขในปัจจุบันที่เดินออกจากความพ้นทุกข์นั้นได้ ประมาณนี้เนาะ